เฮ้ย มันได้ออกมาแล้วมันไม่ได้แช่งคนมันก็รู้สึกไม่ดียังไงโอ้ย ใครทำกันอย่างนี้เนี่ยนานี้ อุ๊ยทำอะไรกันอยู่วะ ไว้ ไม่กวนดีไหมเนี่ยสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G โฟร์ ยู นะผมเอา <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Sims สี่ นะครับผม Vampire กันใน part ที่สองนะครับผมเอาลิซ่าไปไหนแล้ววะ <laughs> เมื่อกี้โอ้โหมีมองyuya นะครับผมสงสัยyuya จะเหนื่อยนะครับผมจากศึกเมื่อคืนนะครับผม <laughs> แต่ลิซ่านี่เป็น vampire ไม่ต้องนอนนะครับผมคุณเธอไปไหนอะคุณเธอ อ๋อเดินมาห้องครัวครับผมมาทำน่าจะทำอาหารให้กับทางด้านของแฟนกินนะครับผมเพราะว่ารู้ว่ายังไงyuya นะครับผมต้องกินอาหารอยู่นะฮะแต่รู้สึกตอนนี้มันโหเที่ยงคืนเธอทำอาหารตอนเที่ยงคืนเหรอไม่ปล่อยให้แฟนนอนไปก่อนเหรอก็ฉันอยากให้แฟนอิ่มอะ <laughs> เออเดี๋ยวมาดูการทำอาหารของลิซ่าหน่อยดีกว่าครับผมทำได้ขนาดไหนวะเนี่ยเพราะว่าเป็น vampire ปกติก็ไม่ได้ทำอาหารนะฮะเคยดูไหมครับผม Twilight นะฮะโอ้ยวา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 ยอุ้ยร้อนไปหมดเลย <laughs> ตอน Twilight นะครับผมตอนที่เบลล่าจะมาเยี่ยมเอ็ดเวิร์ดเนี่ยโอ้โหพวก vampire ทำอาหารกันสนุกเลยครับผมแต่ไม่ได้ทำไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยครับผม <laughs> อ่าเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวต้องรอดูว่าyuya จะกินไหมแต่จริงๆลิซ่าก็กินได้นะใช่เพราะว่า เพราะว่าลิซ่าก็ก็ยังไอ้นั่นอะเป็น vampire ที่ไม่ใช่เป็น vampire สูงสุดอยู่นะฮะมากินเร็วๆสิ นี่ไงเอาคุณเธอนั่งกินดีๆสิโอ้โหแล้วคอมคอมลิซ่าอย่างสวยเลยครับผม <laughs> แต่yuya เหมือนจะยังไม่ตื่นปะ โอ้นี่ไงyuya ยังหลับปุ๋ยหลุยอยู่เลยครับผมอู้แฟนอุตส่าห์ทำให้ตื่นก่อนตื่นก่อนไปเร็วไปกิน อ่ะมาแล้วครับผมว้าวลิซ่าอุตส่าห์ทำให้ฉันกินเหรอเนี่ย โอ้แต่จริงๆเธอไม่ต้องทำก็ได้นะเธอก็รู้อยู่แล้วว่าฉันใช้เวทมนต์เสกอาหารได้อะแต่อุตส่าห์ทำให้ก็กินก็ได้นะ มานั่งกินดีๆสิครับผมทั้งคู่เลย <laughs> ทำไมยืนกินล่ะฮะมานั่งกินสิ เอามานั่งไม่ได้เหรอมันติดอะไรอยู่เหรอ แต่ผมเอานี้ไปล้างก่อนอ๋อลิซ่ากินหมดพอดีอ๋อหน้านี้ <laughs> เอาไม่ล้างจานด้วยคุณเธอโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะกูล้างให้กูจะเอาไม่ได้ด้วย อ่ะนี่ไงได้แล้วyuya มานั่งกินดีๆสิครับผมyuya นั่งไม่ได้เหรอมันติดคอมเหรอหรืออะไร <laughs> เออไม่เป็นไรกูกินกินจนหมดเลยก็ได้ไว้บ้าเอ้ย อ่ะyuya ฉันว่าวันนี้น่าจะเป็นวันดีนะที่เราจะไปหาที่บ้านของฉันกันนะไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องกลัวว่าพวกเขาจะเอารถถังมายิงได้หรอกนะเออเออเออฉันก็ไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นหรอกนะแล้วจะไปกันเมื่อไหร่ล่ะตอนนี้มันก็ตีหนึ่งอะไปตอนนี้มันน่าจะเสียมารยาทใช่ไหมล่ะ บ้าเหรอyuya เธอลืมหรือเปล่าเนี่ยว่าฉันเป็นครอบครัว vampire อ๋อใช่ใช่ฉันลืมไปใช่อย่างที่ฉันบอกเราเป็นครอบครัว vampire ฉันว่าเราไปกันตอนนี้เลยน่าจะดีที่สุดนะอู้จริงๆเหรอแต่ว่าฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะยังไม่เคยไปเจอครอบครัวของบ้านผู้หญิงมาก่อนเลยพวกเขาจะต้องชอบเธอแน่นอนเหมือนกับฉันชอบเธอไงโอโอเค อย่างนั้น ขอไปเตรียมตัวก่อนก็แล้วกันเนาะลิซ่านะโอเคไหมอย่าทำให้นานเกินไปนะมันไม่ได้ต้องบินไปซะหน่อยเข้าใจหรือเปล่า โอเคเข้าเข้าใจแล้วล่ะลิซ่า โอ้ยก่อนจะไปเยี่ยมบ้านครอบครัวผู้หญิง ขออนุญาตดูตัวเองให้มันดูดีหน่อยแล้วกันนะ เออไหนดูหน้าสอยสิอืมหล่อเข้มมากเลยนะเนี่ยโอ้ยใครจะหล่อไปกว่ายูยะไม่ผิดแล้วหน้ากูก็เหมือน vampire เหมือนกันนะเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์อันนี้อื้อหือเท่เป็นบ้าเลยนะ <laughs> เสร็จแล้วก็ต้องเสกคาถาให้ตัวเองสะอาดสักนิดนึงครับผมอ่านี่แหละมั่นใจเปลี่ยนเสื้อก่อนไหมเปลี่ยนเสื้อก่อนครับผมมาเราจะต้องไปในชุด สุดหล่อของเราอย่างแน่นอนนะผมซึ่งก็คือชุดนี้ นี่อุยแต่ลิซ่ายังไม่เปลี่ยนเสื้อเลยลิซ่าเปลี่ยนเสื้อก่อนลูก <laughs> จะไปเยี่ยมที่บ้านอ่ะจะเล่นเปียโนซะแล้วไม่ใช่เปียโนสิออร์แกน เคยฟังฉันเล่นไหมอะ เออแต่รู้สึกว่าเหมือนกับว่าความสามารถทางการเล่นดนตรีเธอมันจะไม่ค่อยดีนี่ เชื่อฉันเถอะนะฉันไม่เล่นก็ได้พูดอย่างเงี้ย โอลิซ่ายังมึนหัวอยู่ครับผม <laughs> เพราะว่าให้กินอาหารมนุษย์เข้าไปแน่เลยฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมบ้านเธอกันเลยดีกว่าเนาะ ใช่ไปกันเลยดีกว่า let's go เออแต่ว่าลิซ่าก่อนที่จะไปบ้านเธออะฉันขออะไรหน่อยได้ไหมอะแบบว่าขอกำลังใจนิดนึงอ้ายอยู่ยะ <laughs> เอาล่ะนะตอนนี้ฉันไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วล่ะนะงั้นเราไปบ้านเธอกันเลยดีกว่านะโอ้ย โอเคครับผมเรามากันถึงแล้วนะฮะบ้านหลังนั้นนะฮะที่เราเห็น ซึ่งก็คือบ้าน vampire ที่สุดจะ modern มากๆเลยครับผมปรากฏว่าเป็นบ้านของลิซ่าเองนะครับผมโอ้โหคุณเธอมาอยู่แบบว่าสร้างซะแบบว่าเขาไม่รู้เลยว่าเป็นบ้าน vampire นะฮะโอเคแล้วทางเข้าแม่งอยู่ไหนวะเนี่ยหาก่อนนะฮะทางเข้าโอเค knock on door โอเคไป แล้วทำไมต้องเป็นyuyaไปเคาะด้วยวะเนี่ยจริงๆควรจะลิซ่าไปเคาะนะเนี่ย โอเคไป อย่ามัวแต่ยืนสิไปเข้าไปเออ โอ้โหหายตัวไปเคาะด้วยเหรอเนี่ยนานี้ เฮ้ยจากไปตั้งนานนะคิดถึงจังเลยไม่ได้กลับมาตั้งนานแล้วนะจริงเหรอลิซ่าแล้วพี่เธออยู่ไหนล่ะฉันคิดว่าเดี๋ยวคงจะมากันแล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปเรียกพี่ก่อนนะรอแป๊บนึง โอเคyuyaไม่ต้องเกรงนะนี่คือ และนี่คือครอบครัวของฉันเองนะพี่สาวของฉันทุกๆคนเลยล่ะ โอ้โหลิซ่าเธอเธอไม่เคยบอกฉันมาก่อนเลยนะว่าเธอมีพี่ถึงสามคนเลยอะนะน่านี้ อ๋อสวัสดีจ้าลิซ่าเล่าเรื่องของเธอให้เราฟังแล้วนะฉันพี่สาวคนโตชื่อว่าจีซูยังไงล่ะ ส่วนฉันพี่คนที่สองชื่อว่าเจนนี่นะยินดีได้รู้จักแล้วกันส่วนฉันโลเซ่นะจริงๆฉันอายุเท่ากับลิซ่าแต่ว่าเกิดก่อนมาไม่กี่เดือนน่ะนะก็ยินดีได้รู้จักเหมือนกัน พวกเราคือตระกูล Blink นะเป็นตระกูลที่ยาวนานมาแล้วล่ะจริงๆพวกเรามีอายุกันมาอย่างยาวนานมากแต่ก็ถือว่าเป็น vampire สมัยใหม่อยู่นะพวกเราไม่ได้มีอคติอะไรกับพวกพ่อมดหรอกนะเพราะว่าพวกเราเป็น vampire สมัยใหม่เหมือนกับพ่อแม่ของพวกเราแต่ว่าคนแบบพวกเรานั้นไม่ค่อยมีเยอะหรอกนะ เอ่อพี่จีซูครับ พอจะเล่าเรื่องราวของสงครามระหว่างจอมเวทและก็ vampire ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมฮะ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะพอมีทางยุติเรื่องราวพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ
เออถ้าเรื่องนั้นน่ะนะก็คงต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ มีการก่อตั้งหมู่บ้านนี้ขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะจริงๆหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ร่วมกันก่อตั้งระหว่างจอมเวทแล้วก็ทางด้านของ vampire นะแต่ว่าท่านเอ่อวลาดิสลอสที่สี่เนี่ยแหละที่เขาอะเลือกที่จะมองว่าพวกคนที่เป็นจอมเวทเนี่ยมันเป็นพวกที่เชื่อถือไม่ได้แล้วเขาก็เริ่มพูดจาแล้วก็หว่านล้อมจอมเวทเอ้ยไม่ใช่หว่านล้อม vampire ตัวอื่นอะให้ไม่ไว้ใจทางด้านของจอมเวทนั่นแหละจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ท่านวลาดิสลอสที่สี่ได้สังหารทางด้านของผู้นำของจอมเวทลงอะนะตั้งแต่นั้นก็เคยเกิดกลายเป็นสงครามมาโดยตลอดอะนะซึ่งจนทุกวันนี้ท่านทางด้านของวลาดิสลอสก็ยังคงเป็นผู้นำของ vampire ถ้าพวกเธอไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงจิตใจหรือความคิดของเขาได้อะก็น่าจะยากที่จะทำให้ vampire หลายๆตัวที่เชื่อฟังเขาอะหันมาเปิดใจให้กับพวกจอมเวทได้นะ
อ๋อที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้เองเหรอครับผม ถ้าอย่างนั้น อืมคือผมจะบอกยังไงดีผมได้บุกเข้าไปในบ้านของท่านวอนิสลอสมารอบนึงแล้ว แต่ก็ยังหาอะไรที่พอจะเป็นหลักฐานหรืออะไรมามัดตัวเขาไว้ไม่ได้เลยครับผมที่จะเปิดโปงเขาอ่ะ อืม อย่างนี้เราควรจะทำยังไงดีครับผมไปคุยกับเขาตรงๆเลยดีกว่าหรือเปล่าครับ
ฉันคิดว่าการที่เธอจะไปคุยกับเขาตรงๆอ่ะให้yuyaเป็นคนไปคุยไม่ได้หรอกยังไงก็น่าจะต้องเป็นลิซ่าที่เราเข้าไปช่วยyuyaในการคุยนะเอ๊ะเอ๊ะจะฉันเหรอพี่ทำไมถึงเป็นฉันล่ะเธอจำที่ลูกแก้วแห่งคำทำนายพูดไว้ไม่ได้เหรอเธอน่ะคือเด็กในคำทำนายไงถ้าวันที่สล็อตอ่ะคาดหวังในตัวเธอมากเลยนะตอนที่เขาส่งเธอไปเป็น spy ในโลกเวทมนต์น่ะตอนแรกพวกเราก็ไม่เห็นด้วยหรอกแต่ว่าถ้ามันจะทำให้เธอได้เข้าไปเปิดหูเปิดตาในโลกเวทมนต์นะมันก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งมันก็เป็นตามคำทำนายเลยที่ว่าเธอจะเจอกับเด็กชายคนหนึ่งที่จะมีโชคชะตาผูกพันกับเธอนะเอ๊ะ จริงเหรอพี่แล้วอย่างนี้ฉันควรจะต้องทำยังไงอะไปพูดกับเขาตรงๆมันก็ไม่น่าจะได้ป่ะเขาทำสงครามนี้มาเป็นพันปีแล้วอยู่จะไปบอกเขายกเลิกมันก็ไม่น่าเป็นไปได้นะไม่แน่หรอกลิซ่าพี่ว่าเธอควรจะเป็นคนไปคุยกับเขานะวันพรุ่งนี้ท่านน่าจะมีการเปิดประชุมทางด้านของ vampire อีกรอบนึงอะซึ่งตอนนี้แหละจะเป็นการที่เขาจะออกมาพูดแล้วก็หว่านล้อมทะลุ vampire ว่าให้เกลียดจอมเวทอ่ะฉันคิดว่าหลังจากการประชุมครั้งนั้นน่ะถ้าเธอไปคุยกับเขาอ่ะฉันว่าน่าจะโอเคนะ
แต่ฟังดูแล้วสำหรับผมมันดูเสี่ยงมากเลยนะครับพี่จีซู ยังไงผมว่าเราลอง ดูกันก่อนดีกว่าว่าเราพอจะหว่านล้อม vampire ตัวอื่นได้หรือเปล่านะฮะว่าให้ไม่เกลียดทางด้านของจอมเวทนะครับ
คือฉันต้องบอกตรงๆนะว่าพวกเรารอมาหมดแล้วล่ะสิ่งที่ได้ก็คือเราโดนทำโทษจากทางด้านของท่านวันนิสลอตตลอดเลยอ่ะ จะบอกว่าถ้าจะมีคนที่พอจะหวานรอก็ได้ก็น่าจะมีแค่ลิซ่าคนเดียวแหละนะ
ลิซ่าฉันว่ามันดูเสี่ยงเหมือนกันนะยังไงฉันจะไปกับเธอแน่นอนอ่ะ
เอ้าถ้าสองคนยังอยู่อีกเหรอจ๊ะ
เออเออครับผมยังไงฉันจะต้องดูแลปกป้องเธออยู่แล้วลิซ่าฉันคิดว่าการแต่งตัวของฉันมันก็น่าจะยังหลอกได้อยู่นะ
แต่อย่าได้ดูถูกทางด้านของท่านเขานะเขาไม่ใช่ vampire ปกตินะเขาคือ vampire ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะ
เออน่าฉันจัดการได้อยู่แล้วนะ เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาดูบ้านของลิซ่าเขาหน่อยดีกว่าว่าผมว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคเริ่มมาจากตรงแรกเลยครับผมน่าจะเป็นบ้านหลังเดียวที่มีรถอยู่ในเมืองนี้นะฮะ <laughs> โอ้อย่างเท่ฮะก็ตกแต่งเป็นสไตล์สีแดงๆนะครับผมตระกูล Blink นะฮะก็ ออกแนวสมัยใหม่นะผมด้านล่างนะผมเข้ามาก็จะเจอกระจกนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นที่นั่งเล่นนิดนึงนะครับผมโต๊ะกินข้าวนะซึ่งก็ไม่ได้ใช้อะไรห้องครัวสวยดีฮะนี่ฮะห้องครัวสวยมากเลยห้องครัวสีแดงตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีด้านนอกเนี่ยรู้สึกจะมีสระว่ายน้ำนี่อยู่ข้างหลังนะฮะสวยดีแล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับผมน่าจะเป็นห้องนอนของลิซ่ากับทางด้านของโรเซ่นะครับผมเพราะว่าน้องน่าจะนอนด้านล่างเนาะส่วนพี่ๆข้างบนนี่ฮะห้องข้างบนก็จะเป็นมีห้องทำงานโอ้ตกแต่งสวยมากเลยเนาะตกแต่งอุ้ยมีห้องซาวน่าด้วยครับผมว้าว <laughs> เป็น vampire ที่รสนิยมดีเป็นบ้าเลยนะครับผมถึงว่าครับผมที่ทางด้านของลิซ่าก็บอกเขาไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้วนะฮะที่บ้านรวยนี่เอง <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นหนึ่งห้องของทางด้านของเจนนี่แล้วก็เอ่อจีซูนอนด้วยกันนะฮะแล้วก็อ้อไม่เขาแยกกันเลยห้องนอนพี่สาวเนาะนอนของใครของมัน แล้วก็นี่เอาโรเซ่ขึ้นมาเล่นคอมในห้องพี่เหรอครับผม
ก็ฉันเบื่อแล้ววะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ลิซ่าเธอยังจำได้ไหมว่าการฝึกเป็น vampire คืออะไรอ่ะเธอยังเป็น vampire ชั้นฝึกหัดอยู่เลยนะเธอจะใช่พี่พี่ช่วยฝึกให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันต้องการพลังเพิ่ม
ได้สิ
ดูนี่นะ นี่ไงนี่แหละคือการฝึกอ๋อเข้าใจไหมลิซ่าดูนะ บึกการใช้พลัง อ๋อโอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วล่ะพี่ เฮ้ย
<laughs> น่ารักครับผม
ค่อยๆฝึกเดี๋ยวเธอก็เก่งเองโอเคฉันเข้าใจแล้วล่ะพี่ ฉันจะต้องเก่งขึ้น
โอเคครับผมหลังจากที่เรามาได้การฝึกของลิซ่าไปเดี๋ยวมาดูซิว่าตอนนี้นี่ไงฮะ ลิซ่าตอนนี้เป็น vampire ชั้นไหนวะไม่ใช่ minor แล้วนี่ Fledgling Vampire ตอนนี้เป็นกำลังจะขึ้นไปเป็นทางด้านของ Prime Vampire นะฮะยังเป็น Minor Vampire อยู่โอเคเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มทักษะ skill ให้กับทางด้านของลิซ่ากันก่อนแล้วกันนะครับเอ่อ skill ที่ผมอยากจะให้อันแรกเลยเนี่ยคืออันนี้ครับผม Bat Form คือแปลงเป็นค้างคาวนะครับผมเพราะว่าลิซ่าจะได้ teleport ได้เหมือนทางด้านของyuyaเหมือนกันนะฮะเพราะว่าปกติ คุณเธอต้องเดินตามมันเดินไม่ทันนะครับผมแล้วก็เอ่ออันนี้ ก็น่าจะน่าสนใจครับ Vampire Creation นะผมส่งต่อพลัง vampire ให้กับคนอื่นนะฮะอันนี้อัพไว้ด้วยครับ แล้วก็แข็งแกร่งครับผม win the fight more often and work out more efficiently นะครับผม จะทำให้ลิซ่านั้นแข็งแกร่งในการต่อสู้ เออ นี่ไง เพราะเธอคือเด็กในทางทำนาย นี่ต้องอันนี้ไว้เลย แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย Cast Hallucination make another sim talk to themselves อืม เฉยๆนะ อันเนี้ย Occultant student use less vampire energy อ่ะนี่อัพไว้หนึ่งครับผม อัพไว้สองอัพไว้สามไม่ได้มั้ง อัพไว้ได้แค่หนึ่งโอเค อัพไว้หนึ่งก่อนแล้วกัน จะได้ใช้พลัง vampire น้อยลงนะฮะ แล้วก็นี่อะไรเนี่ย Garlic Immunity นะผม ทนทานต่อกระเทียมนะฮะ Negative Effect of เออเออนี่อัพไว้ด้วยแล้วกัน เพื่อเพราะว่าช่วยทางด้านของไอ้เจ้า ไอ้เจ้า yuya ด้วยฮะ เพราะว่าที่อยู่เราอ่ะอาจจะต้องมีการใส่กระเทียมเข้าไปนะ ไม่งั้นอาจจะมีใครเข้ามาทำร้าย yuya ได้นะครับผม เอาไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ฮะ จะต้องเลือกจุดอ่อนหนึ่งอย่างงั้นเหรอ เอาเป็นอันนี้แล้วกันฮะ Guilty Drinker นะผม ลิซ่านะครับผม ถ้าดื่มเลือดจากคนที่เขาไม่ได้หวังจะให้นะลิซ่าจะรู้สึกไม่ดีนะฮะ เพราะจริงๆลิซ่าเป็น vampire ที่ดีครับผม นี่ไง เพราะว่าเนี่ยปณิธานเนี่ยครับผม Good Vampire ครับผมเนี่ยปณิธานของลิซ่าคือเป็น vampire ที่ดีนะฮะ ซึ่งตอนนี้เธอก็ทำดีมาตลอดเลยครับผม หายตัวหายไปไหน ว้าว เจนนี่หายตัวได้ครับผม
รักนะจ๊ะพี่สาวไม่เจอตั้งนาน เฮ้ยก็เธอจะหายจากบ้านไปตั้งนานน่ะอย่าลืมนะ กลับมาได้ทุกเมื่อจะพา yuya มาด้วยก็ได้เข้าใจไหมค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่ดีที่สุดเลย จ้ารู้แล้วละจ้า
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ลิซ่านั้นออกไปสำรวจด้านนอกบ้านนะฮะ ครั้งที่แล้วให้ yuya ออกไปแล้วไม่ค่อยเจออะไรมากนะครับผม
เธอลองไปเดินดูรอบๆหรือยังล่ะงั้นเดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะพี่นะ
หยุดคุยก่อนนะลิซ่า ได้เวลาไปแล้ว
เธอสามารถเป็น vampire แล้วเดินตรงไหนก็ได้นะ แต่yuya จะต้องระวัง
นี่ไง อุ้ยกลายเป็นค้างคาวแล้วครับผม อย่างเท่ครับผม
ดูแลน้องชายฉันดีๆนะเข้าใจไหม
ครับผมไม่ต้องห่วงครับพี่สาว โอ้ นี่ฮะลิซ่า warp มาตรงนี้ แล้วก็ โอ้ มีอะไรครับ นี่ไง ไอ้ต้นนี้ครับผม plasma fruit นะครับผม เก็บเลยครับผม harvest มาลิซ่าวัจูนี่ไง อุ้ยกลายเป็นค้างคาวน้อย น่ารักครับผม นี่ไงยาฮูนี่ฮะ เก็บพลาสมามา ชอบทำสวนไหมอืมชอบก็ได้อะ <laughs> โอเคเฮ้ยมีอีกปะ วี plasma fruit tree โอเค เก็บมาแล้ว เดี๋ยวเราลองดูใกล้ๆครับผม เพราะว่ามันจะมีต้นไม้ที่เป็นประโยชน์มากๆอยู่ในเมืองนี้เยอะเลยนะฮะ อู้ว้าว ตรงนี้มีอีกต้นหนึ่งครับผม นี่ต้นอะไรวะเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย สยาม Siam Mosquito Trap ครับผม ซิกแซม มันอ่านซิกแซมนี่หว่า ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่สยามขอโทษ ซิกแซม Mosquito Trap นะผม กับดักยุง โอเค เก็บมาอีก
สุดยอดเลย
โอเค ตรงนี้มีต้นพลาสมาอีกต้นหนึ่งครับผม เก็บก่อนฮะ เก็บ อุ้ย เมื่อกี้ อุ้ยมีมีคนนะคน เจ้าหน้าที่เหรอ แล้วตรงนี้ก็มีเด็กด้วยครับผม อู้ แล้วทำไมมาทำอะไรในเมืองที่มีแต่ vampire อย่างนี้วะเนี่ย เก็บก่อนฮะลิซ่า
ว้าฉันเก็บก่อนนะ แต่ว่าฉันเป็น vampire ดี ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
อุ้ย ตรงนี้ก็มีไอ้ต้นนี้อีกด้วยครับผม ไอ้ต้นยุงต้นยุงเก็บให้หมดก่อนฮะ เก็บให้หมด เก็บให้หมด โอ้ยตรงนี้มีรูปปั้นอะไรแล้วก็มีกระเทียมอยู่นะครับผมนี่ไงลิซ่าพอจะทนทานกระเทียมได้อยู่นะผมให้ลิซ่าเก็บมาก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำกับดัก vampire นะผมเพื่อไม่ให้ใครมาเข้าใกล้ยูยะได้นะครับผม <laughs> อุ้ยอันนี้มีดอกสีม่วงๆแปลกๆ Wild Wolfbane Flower ฮะอุ้ยดอกไม้มันน่าจะมีประโยชน์ในการปรุงอะไรสักอย่างมันถึงได้มีให้เราเก็บแบบนี้นะฮะเดี๋ยวต้องให้ลิซ่าเก็บให้หมดเลยครับผม นี่ไงมาแล้ว
ว่าฉันมาแล้วล่ะ
อุ้ยแล้วนี่ตอนนี้มันกลางวันแสกๆฮะเดี๋ยวต้องให้ลิซ่ารีบเก็บครับผม ยังดีว่าน้องมีร่มนะเนี่ยโอเค เฮ้ยทำไมไม่กางร่มดีๆล่ะ
ฉันฉันฉันไม่รู้เหมือนกันอะ
<laughs> นี่ไงครับแล้วนี่คือรูปปั้นของไอ้ท่านเขาคนนั้นนะฮะเป็นเพราะแกสินะที่ทำให้โลกเวทมนต์และโลกจอมเออ vampire เนี่ยมันถึงได้มีปัญหากันน่ะต้องจัดการที่ไอ้เจ้าตัวต้นตอของปัญหาครับผม เฮ้ยแล้วตรงนี้มีอันนี้ด้วยครับผมแร่นะครั้งแรกที่ยูยะมาเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับผมเหมือนหา หาอะไรไม่เจอสักอย่างครับผมว่าอะไรวะเนี่ยกูจะโดนปรับค่าบิลด้วยเนี่ยกูเป็น vampire นะ <laughs> โอ้โอ้ยมันปัดค่าไฟไปแล้วด้วยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วค่อยไปจ่ายแล้วกันนะครับผม แล้วลิซ่าได้อะไรมา Link up a treasure map This will surely lead to the great ring เฮ้ย เจอเจอไอ้นี่ครับผมแผนที่สมบัติฮะเอาแล้วมันทำยังไงเนี่ยใช้ยังไง An old walnut paper making smart with dirt it might be good idea to keep this in your sim before they start digging อ๋อเหรอ เก็บไว้ข้างในอย่างนี้ก่อนที่จะทำการขุดเหรอครับผมจะได้อะไรอ่ะ
ว้าฉันจะกลายเป็น vampire การผจญภัยของ vampire แล้วเหรอเนี่ย
โอ้ในขณะที่ลิซ่ากำลังไปสำรวจฮะ ยูยะก็คุยกับพี่สาวของลิซ่าอยู่ตรงนี้เลยนะผม
ว้าว
รู้แล้วทำไมพี่พี่จีซูแต่งตัวแบบนี้โอ้ไปว่ายน้ำก่อนแล้วครับผมวันนี้ลิซ่ากำลังคุยกับเจนนี่อยู่นะเอ้ยไม่ใช่ลิซ่าเจนนี่กำลังคุยกับจีซูอยู่นะครับผมโอ้ยสุดยอดเลยครับผมตระกูล Blink นี่ vampire สวยทุกคนเลยหนานี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วมึงไปทำข้าวกินบ้านเขาวะเนี่ย อืมก็มันหิวไว้ทำไงได้อะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะเราก็เป็นแฟนของน้องสาวเขาอุ้ยเชี่ยจิบเข้าเนื้ออย่าไปทำเลือดกระเด็นในบ้าน vampire นะครับผมโอ้ยไอยุดยะตายได้เลยเนี่ยผมว่ากลับบ้านดีกว่าครับผม <laughs> หน่านี้ โอเคไหนๆก่อนกลับบ้านพี่สาวครับขออนุญาตยืมอินเทอร์เน็ตหน่อยนะฮะพอดีบ้านผมโดนตัดไฟเรียบร้อยแล้วครับผมจ่ายค่าไฟก่อนครับผม <laughs> จ่ายจ่ายบิลค่าไฟให้ลิซ่าก่อนนะนี้บ้าเอ้ยโอเค ห้าพันแปดครับผม นิด
ฉันไม่จ่ายตังค่าไฟอย่างนั้นเหรอดูแลน้องฉันดีๆหน่อยนะเข้าใจไหม
<laughs> ครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับผมกวนพี่ๆเขาแค่นี้ดีกว่านะฮะ โอเคกลับมาถึงบ้านแล้วโอเค
yuya กลับเข้าไปในบ้านก่อนเลยนะโอเคไหมอย่าอยู่ข้างนอกนาน
รับทราบจากแม่ยาหยี โอเคส่วนลิซ่านะครับผมเดี๋ยวยูจะให้ลองมาดูซิว่าไอ้กระเทียมที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับผม Make garlic object garlic waste นี่คืออะไรเนี่ย วิวโอ้ใช้สิบ garlic เลยเหรอ garlic bread นี่อะไรเนี่ย Garlic garland อันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเอาไว้กันครับผมแต่ว่าโอ้โหใช้ตั้งสิบห้าเพราะฉะนั้นผมว่าเราแต่จริงๆเราก็สามารถซื้อกระเทียมมาได้เนาะเราเรามีเงินอยู่แล้วอะ ไหนลองดูซิว่าถ้ามันถ้ามันทำเป็นไอ้ garland นี่มันจะเป็นยังไงลองดูดิ vampire ทำทำกระเทียมชิบหาย vampire จะตายไหมเนี่ย เอาละลิซ่าไหนลองดูซิทำขึ้นมาได้ไหมอะ เอ๋ไหนผมขอลองดูหน่อยสิทำมาได้แล้วหรือเปล่า นี่ไง garland ครับผม แล้วยังไงนะต้องเอาไปเอาไปกันใช่ไหมโอเคกันตรงไหนได้บ้างวะ นี่ไง เนี่ยคล้องคล้องตรงนี้ก็น่าจะทำให้เข้าไม่ได้หรือเปล่าครับผมแต่โอ้ทำให้ลิซ่าพลังลดเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ลิซ่าไหวหรือเปล่า ลิซ่าไหวหรือเปล่าลูกโอเค สิ่งที่ผมจะทำต่อนะครับผมนั่นก็คือจะเข้าโหมดนี้นิดนึงนะฮะเราได้ไอ้ตัวผลผลไอ้ผลพืชนี่มาแล้วอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะทำนั่นก็คือเอ่อไม่ใช่อันนี้นี่นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมว่าน่าจะปลูกไอ้พวกต้นนี้เพิ่มฮะนี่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 หาก่อนนะ อันนี้ก็พอมั้งเนี่ยอันอย่างเงี้ย นี่ไงสอง สามสามก็น่าจะ น่าจะพอป่ะเราเราเก็บมาได้กี่อันนะเราเก็บมาได้หกอันนี่หว่าเราก็ปลูกมันทั้งหมดหกอันไปเลยไหม <laughs> เราปลูกมันทั้งหมดหกอันไปเลยก็ได้นะ อุ้ยกดโดนต้นไม้ หนึ่ง โอ้ยกดโดน อีกอันนึงแล้วกัน สอง แล้วก็ใส่สปริงเกอร์ไปด้วย จะ <laughs> จะไม่ต้องรดน้ำเอง สปริงเกอร์สองอัน เนี่ยแหละ เสร็จแล้วก็กลับมาเป็นลิซ่าครับผม สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือเราจะเอาไอ้เจ้าผลเนี่ยฮะผล ปลูกให้หมดเลยสอง สาม สี่ ห้าโอเค หกเหรอไม่เป็นไรห้าอันก็ได้หกเก็บไว้อันนึงแค่นี้เราก็จะให้ลิซ่านั้น เฮ้ยจริงๆเราเราเราให้ลิซ่ารดน้ำได้ไหมนี่ไง plant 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 ให้ vampire มาปลูก <laughs> โอเคแค่นี้คุณเธอก็จะมีผลไอ้นี่กินไว้ตลอดแล้วครับผมแค่นี้ก็สบายแล้ว เอาละปลูกซะลิซ่า ปลูกมันซะ
ฉันเป็น vampire ที่ชอบปลูกผักปลูกพืช
<laughs> สำหรับใครถ้าเล่นไอ้ภาค vampire แล้วไม่อยากจะไปดูดเลือดมนุษย์มั่วซั่วนะครับผมก็แนะนำให้ทำแบบนี้ฮะไปหาไอ้ต้นนี้มาแล้วก็ แล้วก็เอามาปลูกซะนะครับผมแต่ตอนนี้อูลิซ่าลิซ่าหิวเลือดแล้วอะแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวแล้วพลัง vampire เธอจะหมดแล้วด้วยฮะออกมาโดนแดดบ่อยแน่เลยอะ แย่แล้วไม่ง่ายเดี๋ยวน้องตายครับผม เดี๋ยวปลูกเสร็จจะให้ลิซ่าไปพักแล้วครับผม โอเคครบหมดแล้ว มันยังกดอะไรเพิ่มไม่ได้ใช่ไหม เรากดเนี่ย turn on มันตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะนี่ไง turn on มันตรงเนี้ยโอเคแล้วลิซ่าเดี๋ยวผมจะให้ลิซ่าเข้าบ้านแล้วนะครับผม
อ้าว yuya มานอนตรงนี้ทำไม
โอ้พอพอดีฉัน พักสายตานะ
ง่วงก็บอกง่วงสิฉันเองก็หมดแรงแล้วเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดื่มเลือดก่อน
โอเค ลิซ่าดื่มเลือดก่อนใครมันเปิดเพลงล็อกไว้yuya เปิดแล้วมึงก็ไม่ฟังโอ้ยลิซ่าไหนขออนุญาตดูแรงก่อนนะฮะอู้แต่ vampire energy แกจะหมดจริงๆอะฮะ
อ๋อหมดหมดแรงจริงวันนี้ไม่ฝึกกับพี่ๆมาแย่แล้วฉันยังเป็น vampire อ่อนหัดอยู่อะ
โอ้ย ถุงเดียวไม่น่าพออ่ะเธอกินอีกถุงแล้วกันไปไปกินเข้าไปอีกถุงลิซ่า อ๋อไม่ทุกครั้งที่จะกินไม่ต้องหายตัวก็ได้ลิซ่าหน่านี้ นี่ไงโอ้โหเจาะดื่มเลยครับผม อย่างนี้น่าจะต้องทำการ นั่งสมาธิแล้วล่ะฮะเดี๋ยวให้คุณเธอลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าแล้วไปนั่งสมาธินะเพราะว่าใช้พลังเยอะแล้วหมดแรงฮะ นี่ฮะโอ้โหเหนื่อยจริงฮะลิซ่าไม่เพิ่งเคยเห็นว่าเธอเป็นแบบนี้ฮะเอาล่ะเดี๋ยวได้เวลาที่จะต้องนั่งสมาธิแล้วครับผม Dark Meditation นะฮะ โอเค เอาเลยลิซ่านั่งเพื่อฟื้นคืนพลังอ๋อพัง <laughs> ฉากบังอู้นี่ฮะอู้อย่างเท่ อู้แล้วได้พลัง vampire เพิ่มมาด้วยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะให้คุณเธอพักอยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ อู้อย่างเท่อะเท่มากลิซ่า โอ้ my god <laughs> ทั้งเก่งทั้งสวย น่ารักจังเลยลิซ่านี่ครับผมโอ้โห เพิ่มมาเยอะไหมอ่ะ โอ้เพิ่มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมว่าอย่างนั้นต้องใช้อีกอย่างหนึ่งแล้วล่ะคุณผู้ชม นี่ครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องให้ลิซ่าเขาจำศีลก่อนแล้วครับผม นี่ไงฮะถ้า Dark Meditation ไม่ไม่พอสำหรับการเพิ่มพลังอ่ะเดี๋ยวต้องให้เธอจำศีลนะฮะ นี่ไง <laughs> เออ นอนในโรงศพนะครับผมเอาล่ะ
เดี๋ยวฉันขอนอนก่อนแล้วแล้วกันนะทุกคน นอนละจ้า
<laughs> โอเค จนกว่าพลังของเธอจะขึ้นมาเต็มนะฮะเราจะให้ลิซ่าเขาพักอยู่ข้างในนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เอาละแล้วyuyaทำอะไรอยู่ครับผม อุ้ย แฮกกริดมาหาที่บ้านครับผมเฮ้ยแฮกกริดคุณรู้เรื่องที่ผมอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย อ๋อแน่นอนสิศาสตราจารย์มอร์กินเป็นคนบอกฉันน่ะนะแล้วเธอเป็นไงบ้างล่ะฮะได้โยกกับลิซ่าหรือยังล่ะเออเออแฮกกริดคุยเรื่องบ้าอะไรครับผมเดี๋ยวมาเสกเลย <laughs> ฉันล้อเล่นนะเอาเป็นว่าฉันแค่มาดูว่าเธอยังโอเคอยู่หรือเปล่านะยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะคุณอย่ามาตรงนี้บ่อยๆนะเออไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะว่า vampire เขาไม่ชอบจอมเวทนะครับผมเฮ้ยโอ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 ้ย เฮ้ย อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะผมเจอไอ้ดอกนี้เพิ่มนะฮะเดี๋ยวเราให้yuyaมาเก็บหน่อยดีกว่าครับผมเก็บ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  รีบเก็บรีบเก็บครับผมช่วงนี้ไอ้พวก vampire มันยังไม่ออกมา <laughs> เออนี่กี่โมงเนี่ยโอ้หกโมงยังยังได้อยู่ อุ้ยคุณผู้ชมผู้ชมมี plasma food อีกอันนึงเก็บไปให้ลิซ่าก่อนครับผมเก็บไปให้ลิซ่าก่อนตอนนี้ลิซ่าลิซ่ายังนอนอยู่เลยมั้งผมว่าเนี่ย อ๋อแต่ใกล้เต็มแล้วโอเคเดี๋ยวเราเป็นyuyaเนี่ยแหละเก็บไปให้ก่อนครับผมนี่ไง อู้น่ากลัวเป็นบ้าเลยเนี่ยใครโทรมาไม่คุย <laughs> อู้แถวนี้น่ากลัวมากครับผมครั้งที่แล้วที่เรามาดูดิฮะตรงเนี้ยแม่งมีป่าเป็นรูปแบบดูดิดูดิดูดิเนี่ยเป็นแบบ แกตายแน่แบบกูไม่กลัวหรอกกูเป็นจอมเวทที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เฮ้ยมันได้ออกมาแล้วมันไม่ได้แช่งคนมันก็รู้สึกไม่ดียังไง <laughs> โอ้ย ใครทำกันอย่างนี้เนี่ยนานี้ <laughs> ไม่ได้แช่งคนแล้วมันก็รู้สึกเหมือน part นี้จะไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งฮะเป็นพ่อมดสนอ่ากูกูปลดกูปลดกูปลดให้กูปลดให้กูปลดให้นะอ่าไอ้บ้าเอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้ บ้าจริงๆเชียวอืมถือว่าแกเป็นที่สนองตัณหาของฉันแล้วกันนะนานี้ อุ้ยอุ้ยเจอคนเจอคนผู้ชายปะวะถ้าผู้หญิงเราไม่แกล้งอู้ผู้หญิงหรือผู้ชายโอ้โหใส่เสื้ออย่างงี้เฮ้อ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 ได้เวลาแล้วเคยร้อนดั่งไฟไหมเพื่อน นี่ไงเสกคาถาจากระยะไกลนะครับผมอินเฟอร์นิอัตเต้ เสกไปฮึอะไรวะเนี่ย อ้าวโอ้ยบ้าเอ้ยใครทำอย่างนี้กับฉันวะเนี่ยปะโถเอ้ยใครมันเล่นตลกแถวนี้วะ อ้าวจีบกันเหรอครับผมโอ้ยจีบกัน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  หมอนี่ทำไมเสียงมันดูเล็กจังเลยวะอืม เอาเป็นอันนี้ละกัน เออ โอ้ยฉันดีใจที่ได้เจอเธอมากเลยนะฉันไม่เคยได้เจอเธอเลยบินมาตั้งนานอุ๊ยอะไรอ่ะ เออ อุ๊ยเอออ้าวฉันกลายเป็นกระบองเพชรไปแล้ว เหี้ยกูเข้าใจแล้วทำไมเขาเกลียดจอมเวทแม่งจอมเวทมันป่วนแบบนี้นี่หว่าโอเคลิซ่าก็ยังคงจำศีลอยู่นะครับผมเดี๋ยวตื่นได้แล้วลิซ่าพอแล้วพอแล้วไม่ต้องนอนแล้วไหนดูซิตอนคุณเธอตื่นออกมามันจะเป็นยังไงนะผมอยากเห็นมากเลย อืมในขณะนั้นyuyaเองก็กำลังอ่านหนังสืออยู่นะครับผมแต่อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวyuyaต้องไปนอนแล้วเดี๋ยวให้ลิซ่าไปส่งนอนนะครับผม <laughs> ก่อนก่อนจบ part เดี๋ยวให้ลิซ่าส่งโอ้โห ขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอ ฉันมาแล้วแล้วนะyuyaโอเคเดี๋ยวให้ลิซ่าไปส่งนอนก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ย แน่นอนครับผมนี่คือซีรีส์แห่งความรักนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะจบ part ไปด้วยความรักของคนทั้งสองนะครับผมก่อนนอนครับผมอ่า โอเคครับผมสำหรับ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางด้านของคุณวลาดิสรอสที่สี่กันดูนะครับผมว่าเขาจะ เปลี่ยนใจนะครับผมไม่เกลียดทางด้านของจอมเวทได้หรือเปล่านะครับผมยังไงก็อย่างที่บอกนะผมว่าลิซ่าเป็น key หลักนะฮะต้องลิซ่าไปคุยนะผมเกิดให้yuyaไปคุยนี่ตายอย่างเดียวครับผมโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบไงฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปในช่อง G โฟร์ ยู แล้วก็yuyaกับลิซ่าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันก่อนพบกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผม